สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องโอ๋จ๋า Channel นะคะ วันนี้ก็เป็น EP3 ของเราแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตำแตงใส่หมูยอกันค่ะ เราก็จะมาตำตำกันเลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าเราจะใส่อะไรไปบ้าง นี่ทีเด็ดของเราเลยนะคะ นั่นก็คือน้ำปลาร้าค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตักใส่จานกันเลยค่ะ น่าทานมากเลย เดี๋ยวเราจะมาลองทานกันให้ดูค่ะ อร่อย ดูสีหน้าแล้วก็อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ อยากจะบอกว่าเผ็ดมากเลยค่ะ นั่งกินไปน้ำมูกก็ไหลไปเลยจ้า
ดูคลิปของเราเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย